ความเพียร คำว่าความเพียรนี้ เป็นคำที่คุ้นหูเป็นอย่างดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ ทรงหวังที่จะให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ ได้ใช้ความเพียรที่บริสุทธิ์อย่างเต็มที่ จึงได้ทรงพระราชนิพนธ์แปลเรื่องพระมหาชนกขึ้นเผยแผ่เพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าแห่งความภาคเพียร ความเพียรนี้มีลักษณะสี่ประการด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง เพียรระวัง คือระวังไม่ให้ความชั่วน้อยใหญ่เกิดขึ้นมามีอิทธิพลเหนือจิตใจของเรา สอง เพียรละ คือเพียรลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีไม่งามต่างๆ อันเป็นอุปสรรคแห่งความก้าวหน้าของเรา สาม เพียรเริ่ม คือเพียรบำเพ็ญความดี ความรู้ ความสามารถที่ยังไม่มีให้เกิดขึ้นมีขึ้นจงได้ ข้อที่สี่ เพียรรัก รักในที่นี้คือ รอเรือ ไม่หันกอไก่สบฤษีกลันนะครับ คือเพียรรักษาความดี ความรู้ ความสามารถที่เรามีอยู่ในตัว ให้เจริญพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านผู้รู้บอกว่าความเพียรทั้งสี่ประการนี้ ถ้าใครมีอยู่ครบถ้วนในตัวอย่างสมบูรณ์ดีแล้ว ย่อมประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้า และความสุขแน่นอน เพราะว่า สรรพกิจ ย่อมเสร็จด้วยความเพียร ไปเกลื่อนกลุ่นอาเกียนทอดไว้ กิจหลายไปเสถียร ด้วยสักนึกลึกนึกบ่ทำบ่ได้ เสร็จสิ้นสมประสงค์ ดังนั้น ถ้าเราอยากได้อะไร อยากให้อะไรสำเร็จ ก็ต้องภาคเพียรทำเอง ไม่ใช่นึกหวัง นั่งหวัง หรือนอนคอยโชควาสนา ดังนิทานเล่าว่า มีเพื่อนกันสองคน ได้รับคำทำนายจากหมอดูว่า คนหนึ่งจะสบาย ได้นั่งกินนอนกิน อีกคนหนึ่งจะลำบาก เหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้หยุด คนที่หมอดูทำนายว่าจะสบาย ก็เกิดความประมาท คิดว่าตนเป็นคนมีวาสนา มีโชคดีอยู่แล้ว จึงเกียจคร้าน นั่งรอนอนรอความร่ำรวย ในที่สุดก็ได้นั่งกินนอนกินจริงๆ เพราะต้องขอทานเขากินข้างถนนนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่ง กลัวว่าชีวิตตนจะลำบากตามที่หมอดูทัก ก็พยายามตั้งใจทำงาน หนักเอาเบาสู้ ด้วยความภาคเพียร หมั่นเพียรนะครับ ไม่นานนักก็ร่ำรวยขึ้น แม้จะลำบากจริง แต่ผลของของความลำบากก็ทำให้มีความสุข ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ฟังเรื่องนี้แล้ว จะลองนึกตามตัวเองดูบ้างก็ได้นะครับ จะเลือกเอาแบบไหน จะเอาแบบสบาย นั่งกินนอนกินอย่างคนแรก หรือว่าจะเลือกเอาความลำบากภาคเพียรอย่างคนหลัง